วันนี้นะคะ ทุกคนมากันในเรื่องอะไรคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พวกเรามากันในเรื่องน้องสาวหายนะค่ะ
หายนะยังไงคะ
คือจริงๆแล้วคำว่าหายนะเนี่ยมันมาจากคำว่าหายนะ
หายนะ
ใช่ เพราะว่าในครอบครัวของเราอ่ะจะมีครอบพี่น้องอยู่สี่คน แล้วอยู่ดีๆเนี่ยน้องสาวคนสุดท้องเราหายตัวไป เออ แล้วก็เลยต้องตามสืบกันว่าใครที่เป็นคนทำให้น้องสาวของเราหายไป ซึ่งคนผู้ต้องสงสัยก็คือสามพี่น้องเนี่ยแหละ เออ ก็เลยเป็นที่มาของน้องสาวหายนะ หรือว่าหายนะ
ผู้สงสัยแรกผู้สงสัยแรก
ผู้ต้องสงสัยแรกผู้ต้องสงสัยแรก
เอ อ
ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่สามคนนี้ก็ได้ อาจจะเป็นผู้ชายข้างหลังก็เป็นไปได้
เออ จีมอนหรือเปล่า
เอ้ย
เออขอรับ
เอ้ย
ตัวละครลับมันมันเกิดอะไรหรือมันเส้นเรื่องมันจะแบบว่าน่าค้นหาน่าดูอะไรยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้
<laughs> ตัวละครลับ จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยมันมีกลิ่นอายของด้วยรักและหักหลังค่ะ อย่างเป็นเป็นซีรีส์ที่แบบหลายหลายคนน่าจะได้เคยได้ยินหรือว่าได้ได้ติดตามกันนะคะ ก็จะเป็นแนวสืบสวนสอบสวนแหละแต่ว่าเรื่องนี้จะมีความซับซ้อนยิ่งกว่าด้วยรักและหักหลังอีก คือด้วยเส้นเรื่องของเอ่อพี่น้องทั้งสี่คนอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีการสืบสวนแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ทำเปิดโปงเรื่องราวต่างๆ ของแต่ละคนด้วยเหมือนกัน
ก็จะเหมือนไขว่าปริศนาออกมาทีละนิดทีละนิดใช่ไหม
ถูกต้อง อันนี้ติดตามไหมคะด้วยรักหักหลัง
ดูค่ะดู
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ลุ้นตั้งแต่ตกลงมาครั้งแรกเลย
<laughs> ค่ะก็นั่นแหละเป็นเป็นเป็นแนวนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น romantic thriller ใช่
เย
ก็จะมีค้วามแบบมีเรื่องของความรักเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องของการ เออ
suspense ที่เกิดขึ้นความรุ้นรุ้นไปเรื่อยๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหวังว่าทุก
เออ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อี พี จะทำให้แบบว่าเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ถูกต้องให้คนลุ้นแน่นอน
ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยหนุ่มๆข้างหลังยังไงบ้างคะ
อืม
ใครดี
อะไรนะครับ
พี่โล
มีคำถามไหม
พูดถึงเรื่องความรักเนี่ยอ่ะหนุ่มๆข้างหลังยังไงบ้างคะ
อันนี้ในเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องใน
เออ
เออ
ซีรีส์คะ
ส่วนตัว
ซีรีส์
อ๋อโอเค
ส่วนตัว
เรื่องในซีรีส์
ไป
อ่าโอเคโอเค
เอออ้าวแล้ว
อ่า
และลองพูดซิว่าเรา
ได้รู้กับสำหรับใน part ของความรงความรักของเรายังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้
สำหรับพี่มังกรในเรื่องก็มามาช่วยใบบัวในเรื่องของ
เอ้ยจับเลย
ก็อยากจะช่วยพิสูจน์ว่าคนนี้ไม่ใช่คนที่ทำให้น้องสาวหายไป
อ่า
แล้วก็พี่พี่มังกรเป็นแบบคิดว่าเขาแบบไฟแรงหนุ่มแบบซับซ้อนแล้วก็อาจจะมีอดีตที่แบบว่าค่อนข้างหนักแน่น
อ่า อืม
ทำให้เขาเป็นผู้ชายที่แบบแข็งแข็ง
อ่า
เออประมาณนี้
ก็ต้องติดตาม
มันน่าดูยังไงครับสำหรับเรื่องนี้หรือว่าบทของเราต้องทำไมต้อง
รู้สึกว่า casting แล้วก็คู่ของเรามันจะทำให้เรื่องไม่ใช่
เขา
ทุกคนนะครับทุกคนนะครับ
จีบหนูอีก แล้ว
ทุกคนนะครับก็คือเรารู้ว่า acting acting ของทุกคนก็คือได้แล้วก็อ่าผู้กำกับก็คือเก่งมากทำให้แล้วก็ทั้ง
อ่า
production Snap ยี่สิบห้าทำให้เรื่องแบบเขาเก่งในเรื่องของอย่างที่พี่กระแตบอกเมื่อกี้เขาเก่งมากในเรื่องแบบโอ้โหทำให้
ปม
ทำให้เรื่องมันแบบโอ้มันจะไปนี้มันจะไปนี้แล้วก็พล็อตมันจะดูน่าสนใจตลอดเวลา
ซับซ้อน ใช่ใช่ใช่ความคาดไม่ถึงค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ตัวผมก็จะเป็นเอ่อเหมือนเป็นเพื่อนสมัยเด็กของลูกจันทร์และสุดท้ายก็ต้องมาเป็นคู่หมั่นของพี่พลอยใช่และสุดท้ายพี่พลอยหายไป ก็ต้องรอติดตามว่าจะยังไงต่อนะเออ
พี่ละครับ
ครับผมก็รับบทเป็นเอ้ยรับรับบทเป็นหมวดเข้มครับเรื่องนี้ก็เป็นตำรวจที่เข้ามาสงสัยในคดีของน้องสาวที่หายไปครับแล้วก็เหมือนเขาเนี่ยสืบสวนไปสืบสวนมาเนี่ยเริ่มที่จะสงสัยคนที่ดูเหมือนจะเหมือนจะไม่น่าสงสัยมากที่สุดนะครับ คนที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่สุด ก็เริ่มสงสัยว่าคนนั้นน่ะจะเป็นคนร้ายหรือเปล่าก็คือเริ่มสงสัยในพิชา
เออ
ชิมอนครับของเราครับอ่ะยังไง
พี่กายพี่กายพี่กายครับยังไงครับ
ครับผม
พี่กาย
ขยับมาเยอะ
ก็ผมเป็นตำรวจครับอยู่ของเข้มครับก็คือน้องฟลุ๊กครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ อาจจะแค่อาจจะครับแต่แต่คุยกับคนเขียนบทแล้วเขาบอกเป็นคนดีใช่ครับ
เฉลยเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมเอาจริงๆตรงนี้ก็อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้นะ
เอ้ย
ที่บอกว่าเป็นคนดีในตรงเนี้ย
คือคือไม่สามารถรู้
ใช่ไม่มีไม่มีใครสามารถรู้ได้เหมือนเรื่องด้วยรักและหักหลังที่ทุกคนทายผิดจึ๊กตอนสุดท้ายใช่ครับ
เออเราก็ไม่รู้ดีหรือร้าย
ใช่ครับใช่ครับแต่ผู้กำกับบอกว่าเป็นคนดีอ่ะเน้นย้ำคำนั้น
อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้
ชิมอนชิมอนครับ
คนร้ายหรือเปล่า
ก็เป็นตัวละครลับครับ
ตัวละครลับเลย
เรื่องนี้นะครับ ก็ต้องรอดูครับผมว่าจะมาทำอะไรกับครอบครัวนี้
จะจะมีอะไรแบบพลิกหรืออะไรไหมสำหรับ
อันนี้พูดไม่ได้ครับผมเดี๋ยวมันจะ spoil
อ่ะถ้างั้นพูดถึงสี่สาวหน่อยเป็นพี่น้องกันอ่ะวันนี้มีน้องใหม่มาด้วยใช่ไหม
ใช่ก็อ่ะให้จริง ๆ แนะนำ
แนะนำตัวกันหน่อย
ตัวก่อนเลย
สวัสดีค่ะจริง ๆนะคะ ก็เป็นเรื่องแรกเลยนะคะ ที่ได้มาเล่นกับทาง จี เอ็ม เอ็มด้วยกัน
กดดันหรืออะไรไหมพี่เขาก็แบบเออมีแบบ
จริง ๆ ตอนแรกก็กดดันค่ะ แต่พอถึงวันที่เข้าไปถ่ายทุกคนเป็นกันเองมากทุกคนน่ารักก็คือบรรยากาศสนุกสนานค่ะ
ของเราบทก็เป็นอะไรยังไงครับ
จริง ๆ บทหนูเรื่องนี้เป็นอะไรที่ท้าทายมาก แต่ว่า spoil ไม่ได้เยอะ
ให้เป็นแฟนๆติดตามเนาะ
ใช่
ถ้างั้นก็เอาฝากเรื่องของเราเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
อ่ะอ่ะลอง
บ้านค่ะ
ลองพูด
ค่ะลองฝากใช่ไหม
ลองฝากหน่อย
ค่ะ
หน่อย
ก็ขอฝากเรื่องน้องสาวหายนะด้วยนะคะ ก็จะบอกว่าเรื่องครบรสมาก คือมีทุกมุมแล้วก็สนุกมากแน่นอนทุกคนทำกันเต็มที่ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ดูว่าใครเจอ
หนู
อ๋อ
อ๋อ
ฝากแล้วฝากอีกได้ เออ
ในแบบของเราค่ะ
ก็ฝากติดตามเรื่องน้องสาวหายนะด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยทำเต็มที่จริงๆ แล้วก็ทำการบ้านกันหนักมาก ฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ละคนทุกคน